ผมเจอแล้ว ผมเจอเฟรมที่เราต้องการแล้วจริงๆ มันเหมือนอยู่ของปลอมมันยังทำเหมือนอยู่ แอบเอาของปลอมอะมาเสียบใส่ของแท้คือแม่งใส่ได้ อ่ะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกูจัดการให้อ่ะ เราเจอเฟรมแท้ละ อันนี้คือที่เราตามหานะเพิ่ม อันนี้เราเอาตัดเรื่อง body เรื่อง part ออกไปก่อน เราดูเรื่องสีก่อน ตรงเนี้ยจะเห็นข้อแตกต่างของกราฟิก สีมันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ อันนี้คือของแท้นะ กราฟิกมันจะอีกแบบหนึ่งเลย แล้วก็ชุดตรงโครเมียมอ่ะ มันเหมือนอยู่ของปลอมมันยังทำเหมือนอยู่ แต่คือมาดูเนี่ยถ้าเอาไฟส่องนะเรื่องของ glitter เรื่องของเม็ดสีเนี่ยจะเป็นคนละโทนเลย ตรงโครเมียมตะเกียบโครเมียมเนี่ยเหมือนกันเลย มาดูตรงนี้ อันนี้ด้วยความที่เฟรมใหม่เขาไม่ได้ใส่ dropout มานะ น็อตอาจจะเป็นน็อตตัวเล็ก อันนั้นจะเป็นน็อตตัวใหญ่ แล้วก็น็อตที่ตรงขากระติกเนี่ยจะเขียนว่า S-Work ด้วยก็คือเป็นน็อตของ S-Work นะครับ อีกข้อหนึ่งนะเรื่องของ serial number คือของปลอมไม่มี serial นะที่ผมได้มา คนที่ส่งมาให้ผมเขาแจ้งว่าเขาลอกออกไปอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วว่ามันไม่ควรลอกนะ serial number อ่ะ มันควรจะอยู่ คือ serial number มันมีข้อดีคือสามารถเอาเฟรมอ่ะไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ได้ ถ้ามันเป็นเฟรมใหม่นะ หลักอานอันเนี้ยผมอะแอบเอาของปลอมอะมาเสียบใส่ของแท้คือแม่งใส่ได้ แต่ข้อหลักอานอย่างหนึ่งคือดูที่ประกับก่อนนะ เรื่องของประกับหลักอาน มันจะมีเขียนว่าคาร์บอนอลอยอะไรเงี้ยถ้าเป็นของแท้นะ คือของแท้มันจะแยกกันระหว่างประกับสำหรับรางเบาะอลูกับรางเบาะคาร์บอน อีกจุดหนึ่งก็คือ junction พอเป็น body เอส แอล เจ็ด แล้วเนี่ยการใส่ junction อ่ะจะย้ายจะสามารถใส่ได้ สอง จุดละ จุดแรกก็คือปลายแฮนด์นะที่จะใส่ปกติ จุดที่ สอง ก็คือหลังหลักอาน จุดเนี้ยก็คือสามารถใส่ junction ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นเฟรมแท้หรือว่าหลักอานไม่ได้เปลี่ยนมาแต่มันที่มันเดิมจริงๆอ่ะมันต้องมีรู junction แต่มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเปลี่ยนได้เพราะหลักอานบางตัวไม่มีรู junction ก็มี และอีกอันหนึ่งนะแกนปลดหมุดทองอย่าลืม อย่างที่เราเปรียบเทียบไปนะว่าเฟรมปลอมอ่ะไม่สามารถเอาแกนปลดมาใส่เฟรมแท้ได้ หรือว่าเฟรมแท้ไม่สามารถเอาแกนปลดไปใส่เฟรมทองได้ อันนี้คืออีกจุดหนึ่งอ่ะอีกต่อไปครับคือเรื่องของกะโหลกนะกะโหลกอ่ะผมว่าดูไว้ก่อนก็ดีแต่จริงๆอ่ะมันดูยากเพราะว่าตัวใหม่ของ Specialized เนี่ยที่เป็น เอส แอล เจ็ด เนี่ยเขาทำเป็นเกลียว บี เอส เอ หมดละก็คือเกลียวที่เป็นเกลียวอังกฤษนั่นเอง ซึ่งเฟรมจีนอ่ะก็ทำเป็นเกลียวอังกฤษเหมือนกันจะไม่เหมือนพวก Dogma นะที่เฟรมปลอมเป็นเกลียว บี เอส เอ เฟรมแท้จะเป็นเกลียวอิตาลีหมุนทวนกัน อันเนี้ยดูง่าย แต่อันเนี้ยแอบดูยากนิดนึงตรงที่ว่ามันเป็นเกลียว บี เอส เอ เหมือนกันมันเป็นเกลียวเหมือนกัน สุดท้ายนะครับผมเจอแล้วผมเจอเฟรมที่เราต้องการแล้วจริงๆเนี่ยแหละคือ เอส แอล เจ็ด ของแท้ ถ้าอยากได้ Impoma Studio ลอง inbox มา ยังไงฝากติดตาม Impoma Studio ไว้ด้วย คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ เราจะเอาเฟรมอะไรมาเปรียบเทียบให้ดู จะเอาอะไรมาเล่นกัน ยังไงคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ